สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับตามคำขอนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่ทักเข้ามานะครับเกี่ยวกับสวิงอาร์มของ MS Italy แบบย่นนะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นกระแส กันมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ มาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวย่นนะครับ สวิงอาร์มย่น MS Italy เวฟ125ใส่ได้เวฟ 110i ใส่ได้ดีม 110i ใส่ได้สมาร์ทใส่ได้นะครับผม เรียกได้ว่าใส่ได้หมดเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นย่นแบบไม่เจาะนะครับ นี่ เป็นย่นแบบไม่เจาะนะฮะ นี่ นะครับ เป็นแบบย่นไม่เจาะนะครับ ตอนนี้นะครับกระแสย่นกำลังมาแรงเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวฟ125นะครับตัวนี้จะ เป็นสลักล็อกฝาดำนะครับด้านหลังนะครับมา แล้วก็ถ้าเราใส่กับเวฟ 110i ดีม 110i สมาร์ทนะครับเราไม่ต้องใช้สลักตัวนี้ก็ได้นะครับเนื่องจากว่ามี ฝาดำนะครับยึดกับตัว ยึด ก้านยึดดำอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบเจาะนะครับผม ย่นเหมือนกันแต่ จะเป็นแบบเจาะไล่เบาไปอีกนะครับ ก็มีด้วยกัน2แบบนะครับน้องๆนะฮะ มีด้วยกัน2แบบนะครับก็วันนี้ได้รีวิวให้ดูนะครับ นี่เป็นแบบเจาะไล่เบาเลยนะครับตัวนี้ ก็ ให้น้องๆเลือกเอาเองนะครับว่าชอบแบบไหน สำหรับที่ร้านนะครับก็จำหน่ายแต่ของ MS Italy เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสลักเหมือนกันนะครับนี่ ก็ รีวิวให้ดูแล้วนะครับเป็นแนวทางนะฮะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ